ใครเป็นคนขี้รำคาญแต่อยากมาร์กหน้านะคะ ต้องชอบสิ่งนี้มันคือ hydrogel mask นะคะทุกคน ก็ป้ายเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เวลามาร์กหน้าแล้วจะรำคาญเวลาที่น้ำมันไหลอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่มาร์กนะคะ ก็มันจะมีแผ่นๆแบบนี้มาให้นะคะ จริงๆมันเอาไว้ปิดตาแต่ได้เทคนิคมาจากพี่คริสหอวังนะคะเขาก็แบบปิดตรงร่องแก้มตรงนี้เลยนะคะ เขาจะแยกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ทุกคนก็วางไปตามส่วนต่างๆเลยนะคะ เราจะมาสทิ้งไว้จนมาสกลายเป็นสีใสแบบนี้นะคะ ซึ่งตามซองเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าใช้เวลา สาม ชั่วโมง ทุกคนฟังไม่ผิดนะคะ มันคือ สาม ชั่วโมงจริงๆ กิจกรรมของปายวันนี้นะคะ ก็คือการนั่งทำงานนะคะ จะมีลุกเดินบ้างก็คือช่วงไปเข้าห้องน้ำนะคะ แต่ระหว่างช่วงที่ลุกเดินก็คือ แผ่น mask เนี่ยก็ไม่ได้หลุดจากหน้าเลยนะคะ ทุกคน ถ้าถามถึงความสบายหน้านะคะ ก็คือปายรู้สึกว่าสบายกว่ามาร์คแผ่นเยอะมากนะคะ เพราะว่ามันไม่แบบมันไม่หยดหรือมันไม่ไหลมันไม่เหนียวอะไรอย่างเงี้ย คือปายไม่ชอบอะไรแบบนั้นเลย ครบ สาม ชั่วโมงแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าแผ่น mask เนี่ยเปลี่ยนเป็นสีใสหมดแล้วนะคะ ยกเว้นตรงที่แบบว่ามันทับกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูกันนะคะว่าแบบจะเป็นยังไงนะคะ ก็ลอกไปเลยนะคะนี่นะคะ ทุกคนก็ ความชุ่มชื้นนะคะก็ดีนะคะ แล้วก็ถ้าเทียบกับแผ่น mask ปกติอ่าของ Rojukiss เหมือนกันเนี่ยปายรู้สึกว่าอันเนี้ย มันเหนียวเหนอะหนะน้อยกว่ามากนะคะ แต่ว่าให้ความชุ่มชื้นได้ดีกว่ามากเหมือนกันนะคะ แต่ใดๆอาจจะต้องใช้อย่างต่อเนื่องเพื่อผลลัพธ์นะคะ ทุกคน ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ไปลองกันได้นะคะ ก็จะเป็น rojukiss hydrogel mask นะคะ